ก็ขออนุโมทนากับ ญาติธรรมเนาะวันนี้มาจาก
ปทุม
ปทุมธานีปทุมธานีอำเภออะไรคะ
อำเภอ
ธัญญะธัญญะ
ธัญญะค่ะ
อำเภอธัญญะอ่า
ธัญญะตำบล
ธัญบุรี
น้ำรัก
เอ้ยน่ารักจังเลย
คลองสิบ
สอง
โหมา
ของ
ตัวเห
ยากมาก
ของสิบ
รอ
เลยค่ะ หลง เมื่อคืนนี้เกือบหาที่นอนไม่มี
ไหม <laughs> จ้าสาธุ
ที่
ค่ะ
มาตั้งใจมาเยี่ยมน้องเหมียว
นี่
ค่ะ
ต้องน้องเหมียว
ค่ะตั้งใจมาที่นี่เลย
ปกติดูปกติดูใน
ขึ้นเขาลงห้วย
YouTube
ค่ะ
อ่าได้คอมเมนต์อะไรไหมฮะ
คนนี้
ชมอยู่ประจำเลย
คนนี้คือสายสายแมว
คอมเมนต์ ไม่ใช่ในในในคอมเมนต์ชื่อว่าอะไรในคอมเมนต์ชื่ออะไร
ไม่รู้เหมือนกัน ชื่อภาษาอังกฤษของโยมชื่อในคอมเมนต์เนี่ย
อะไรคะหมายถึง
ชื่อช่องโยมที่โยมคอมเมนต์จะได้
ช่องเธออะชื่ออะไรมีเฟซบุ๊กป่ะ
ไม่มี
แมวใส่หน้ากาก
วันนี้ ญาติธรรมมาจากปทุมธานีนะมากัน
ใครเอา
แล้ว
แมวใส่หน้ากาก
เปอร์เซียมาปล่อยเนี่ย
เมื่อคืน ตัวนั้น ตัวนั้นเป็นเปอร์เซียเจอข้างป่าไม่รู้เขาหลุดไปจากไหนหรือเปล่าไม่รู้เพิ่งมาดูแลเขาไว้เมื่อวานนี้เองเนาะครับ อันนี้พันเปอร์เซียเจอบิณฑบาตมาแล้วเจอกลับมาเจอเขาไม่รู้ใครกำลัง
โอ้โห
กำลังจะออกไป
หลุดมาบอกว่าเปอร์เซีย
ออกไปภารกิจ ตอนมาวัน
ไม่ใช่หรอกคนเอามาทิ้ง
มาเมื่อวานนี้มอมแมมมากเลยนี่ตอนนี้เช็ด
เมื่อวานเหรอคะ
เมื่อวานมาตอนเช้าตอนสาย
เหรอ เอา
โอ้
คนเอา
แล้วเอา
มาตอน
มาปล่อย
เอา
เช้าด้วย
อยู่แถวเนี้ย
ๆอืม ก็เลยเช็ดหน้าเช็ดตาให้กินข้าวกินน้ำอยู่ในนี้ได้
เออมาอยู่นี่จะได้ จะได้มีเพื่อนกัน
ต้องเอาไปไถขนค่ะ ให้ขนขึ้นใหม่
อืมเดี๋ยว ไปไหนลูกไปไหนลูก น้องน้องเหมียว เอฟ ซี มาเยี่ยมนะ
อี
ยังไม่ได้
อีอีคนนี้สวยนะนี่มีสามสี
ยังไม่ได้เก็บ
สีเทากับน้ำตาลอยู่ด้วยกันเนี่ย
ยังไม่ได้เก็บ ห้องน้ำเลย
มีเทา
อันนี้แม่สามสีนวลแม่สามสีนวลลูกน้องชื่อชวนฝัน
ลูก
ชวนชวนฝันเล็กกับชวนฝันใหญ่
แต่งชื่อเพราะเลย
อืม ลูกใส่หน้ากาก
<laughs> ลูกสีตาสีดำตาดำ ก็เป็นสายบุญสายบุญแล้วก็มีอ่ามีเมตตาต่อสรรพสัตว์ที่บ้านก็เลี้ยงเหมียวไว้ด้วยเนาะที่บ้านก็ชอบเลี้ยงเหมียว
เอาไปตัวหนึ่ง ค่ะ
มีโยมเลี้ยงคนเดียวคนอื่นเขาไม่เอาแมวหรอก
เอาหมาที่บ้านเอา
อ๋อละ
เนี่ยสาย
หมา
อ๋อเลี้ยงหมา
หมากันหมดเลย
อ๋อสายหมา
เพราะว่ามันแพ้ขนค่ะไม่ได้เพราะ
อ๋อหมาหมาแมวก็เป็นสัตว์นะต้อง
เพราะว่า โดนแล้วมันจะจามบ่อยแล้วมันคันตา
ใช่ใช่อืม หมาแมวก็เป็นสัตว์ที่ต้องพึ่งพึ่งมนุษย์อยู่แล้วนะพึ่งคนอยู่แล้ว
เมื่อก่อนเนี้ยเคยเลี้ยงอยู่ชอบแมวอ่ะ
คนอื่นเนี่ยที่มานี่เขาไม่ชอบหมาแมวกันนะมีโยมเนี่ย
คือไม่ใช่ไม่ชอบเมื่อก่อนเนี้ยเลี้ยงแต่ตอนเนี้ยมันแพ้
แพ้
เลี้ยงไม่ได้ถ้าเลี้ยงอ่ะเลี้ยงแมวอ่ะหมามันก็จะกัด
ก็เลยไม่เลี้ยง
อ๋อกัน
แมว เพราะหมามันเยอะที่บ้าน
ครับแล้ววันนี้วันนี้มามาบุญด้วยนะมาวัดอะไรนะสัน
ถ้ามามาแล้วก็มาแวะ
สวนธรรม
สวนธรรม
มาแวะกัน
สวนธรรมสิทธา
สวนธรรมสิทธาครับ
มาแล้วก็มาแวะสักหน่อย
อ่าครับ ครับก็ขอโมทนาสาธุวันนี้ได้เอาอาหารมาให้น้องเมียด้วยนะขอโมทนาสาธุดูใน
ค่ะ
YouTube
ค่ะ
ทุกวันทุกทุกคลิปครับ
ค่ะ ชังกันจริงๆเลยอ่ะ
อนวรัตน์อนวรัตน์ เอฟซีมาหา
โอ้โอ้โอ้ไม่อยากให้อุ้ม โอ้ไม่อยากให้อุ้มเหรอคะ
นวรัตน์นวรัตน์
โอ้อึดอัดอึดอัดอ่ะอ่ะแมว
ครับก็ขออนุโมทนาสาธุคุณโยมได้มาถวายปัจจัย บูรณะซ่อมแซมวัดวารามและอาหารน้องเหมียวด้วยก็ขออนุโมทนาสาธุขอบุญกุศลทั้งหลายเหล่านี้ จงเป็นพลปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้อยู่ดีมีสุขปราศจากทุกโศกโรคภัยคิดสิ่งหนึ่งประการใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ทุกประการเทอญสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังพุทธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพระลังสาธุสาธุสาธุ